ร้ายแรงนะคะ คือการที่เรา เอา คลิปของคนอื่นมาใช้เอาเป็นของที่เป็นติดลิขสิทธิ์นะ ถ้าเราใช้ของเราดิบๆนะ โดยการที่เราทำหน้าของเราขึ้นมา แล้วเราก็มีคอนเทนต์โดยตัวเราเองเนี่ย ไม่ต้องไปเล่าเรื่องคนอื่น เล่าเรื่องของเราเองก็หมดเวลาเป็นวันๆไปนะคะ ขอบคุณพี่อัมพรนะคะ ที่เข้ามาฟังซันญ่าคุยทุกวันเลย ไม่มาฟังคุยก็ยังจะดูย้อนหลังให้อีกนะคะ วันนี้เจ้าของบังกะโลเป็นแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ มีเพื่อนมาอยู่ด้วย1ห้องนะคะ อยู่2วันนะคะ สาวๆวัยรุ่นมาจากประเทศ เบลเยียมนะคะ เบลเยียมเนาะ เธอบอกว่าเธอมาแล้ว เธอรู้จักเกาะพะงันดีนะคะ เลือกอยู่ห้องนั้นห้องนี้ก็เราโอเคเลย เธอมาอยู่กับฉันเหมือนอยู่บ้านตัวเองนะ ทำตัวให้สบายๆเลยนะคะ ก็บอกเขาไปอยากหารถเช่าถูกๆ ก็ไปเดินหารถเช่าบ้านเช่า รถเช่าใกล้ๆเลย จะเอาคันใหม่คันเก่าราคาเท่าไหร่ก็ได้เนาะ ถ้าจะเอาใหม่มากแล้วพลัง power ดีก็200 ถ้าจะเอาคันเก่าๆ ก็เอาไป150นะคะ ไปหาเลือกเอาได้เลยนะคะ เพราะว่าการมาอยู่เกาะพะงันการเดินนี่เนี่ยเป็นการทรมานตัวเองมากเลยนะ มันต้องมีรถแว้นเนาะบิดไปนะคะรถเดี๋ยวที่นี่ส่วนใหญ่ใช้ Honda Click นะคะ คิดว่าถ้าเราใช้ลองเอาไอ้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่าจักรยานไฟฟ้ามาตั้งไว้ที่เกาะพะงันเนี่ย ไม่คุ้มหรอก เพราะว่าเนินมันอยู่เยอะที่เนินขึ้นสูงๆต่ำๆนะ เดี๋ยวจะลองทดลองเอามาวิ่งสักคันหนึ่งดูว่ามันประสิทธิภาพมันดีไหมนะคะ ถ้ามันขึ้นที่สูงได้เราก็บอกจำกัดว่าไอ้รถจำนวนเนี้ยถ้ามันวิ่งในที่ราบอ่ะมันโอเค แต่มันถ้าไปตามริมชายหาด ที่โค้งหักศอกสูงๆต่ำๆนี่มันน่าจะหมดแรงไวเนาะ ยิ่งมีการซ้อนกันนี่ไม่ดีเลยนะคะ เขาก็จะให้ใช้ในเฉพาะที่เฉพาะแห่งแต่ว่า ถ้าเราวิ่งช้าๆมันสามารถพาเราไปได้ เพราะว่ามันเป็นรถ ใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ โดยที่ไม่ต้องสปีดอะไร เราก็บิดมันไปเรื่อยๆนะ อยากให้ไปไว ถ้าอยากให้ไปช้า เราก็เบรกมันไว้นะคะ มันอาจจะมีข้อดีข้อด้อยกันตรงที่ว่าน้ำมันกับไอ้ไฟฟ้าอะไรจะหมดก่อนกัน ความเร็วระยะมันออกตัวเป็นยังไงเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะ บางทีซันญ่าอาจจะตายไปก่อนก็ได้ที่จะได้ใช้รถไฟฟ้าในวันโอกาสข้างหน้าเนาะ ทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่ายึดติดมันเนาะ ถ้าเรายึดติดยึดมั่น มันจะต้องเหมือนเดิม เราจะต้องไม่ตาย เราจะต้องไม่ป่วยนะคะ เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ยอมรับแบบนั้นนะ เราก็ยอมรับความเป็นจริงของชีวิตไม่ได้นะคะ ถ้าเรายอมรับความเป็นจริงของ ของอายุเกิดแก่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าเราอยากใช้ชีวิตในวันนี้ของเราให้เต็มที่ แล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดอาฆาตแค้นพยาบาทใครนะคะ ซันญ่าเป็นมาแล้วเนาะ คือ เราเป็นคนจริงใจอะ แล้วไปเจอคนที่ไม่จริงใจแล้วไม่ต่อยอดอะ ให้เราช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเหนื่อยที่จะช่วยแล้วน่ะ พอเราพูดขึ้นมาก็เคืองอะไรประมาณนี้นะ พอจะรู้ตัวอีกทีหนึ่งเราก็อาการไปไกลแล้วกูไม่กลับแล้วนะคะ กลายเป็นโรควัยทองมั่ง ไปโรค ไทรอยด์ต่ำฮอร์โมนไม่พอนะคะ แต่ดีนะที่มันไม่เป็นฮอร์โมนเป็นพิษเหมือนไทรอยด์เป็นพิษเนาะ ก็เลยเพียงแต่เป็นฮอร์โมนบกพร่องนะคะ ทำให้เราได้ กว่าจะฟื้นตัวกลับมาได้ก็เนี่ยอายุมาก็เท่านี้เลยนะคะ อีกไม่กี่ปีก็60แล้วนะคะทุกคน แล้วถ้าเรา มันอยู่ที่ใจเราด้วยนะคะ ถ้าเราจิตใจเรายอมรับมันได้ทุกอย่างมันดีหมดเลยนะคะ ต่อให้มันมีปัญหาใหญ่ยังไงเราก็แก้ได้ แต่ถ้าใจเราไม่หวาดไม่ไหวนะ ใจเราไม่ได้ ต่อให้นิดเดียวปัญหาเล็กเราก็สร้างให้เป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ ถ้าใจเราโอเค ใจเรามันมุ่งมั่นน่ะ รับรองได้ ปัญหาต่อให้ใหญ่เท่าช้าง มันก็รอด เราแก้ได้ตามสถานการณ์ ไม่มีทางออกเหรอ ฉันว่าฉันมีทางออกอะไรประมาณนี้เลยเนาะ ขอบคุณ2คนที่เข้ามาดูกันนะคะ อันนี้ซันญ่าจะให้มันเป็นคลิปย้อนหลังเนาะ ก็เป็นเรื่องที่เอาสาระมานั่งคุย